หงพยา ครับจากนั้นก็จะเป็น
การเทียบเคียงของท่านคณะกรรมการนะคะ เพื่อดูความแตกต่าง ทุกหมายเลข ทุกตัวนะคะ อย่างถี่ถ้วนละเอียดนะคะท่านเป็นผู้มีความรู้และก็ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในการตัดสินการให้คะแนน
สนับสนุนความร่วมมือและการ
ในเรื่องความ กลมกลืนของร่างกายเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ เป็นความ
ไม้สวยงาม
ไป
สวยงามนะคะประจำการประกวด
มีคุณภาพ
เหลืออีกสามตัวด้านนี้นะครับ
ได้รับการรับรองมาตรฐาน
ยินดีด้วยนะคะ
การประกวดจาก
สองหกเก้า
รวมทั้งถึงกิจกรรม
ขอบคุณนะครับที่
สองหก
ส่งเสริม
กรรมการ
เก้าตัว
ชุมชน
ที่เตรียม
นี้
และพัฒนา
การ มิตรภาพการประกวด
นะครับ
ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น
เราก็อยากให้สบายๆนะครับ
ผมว่าในควายบรรดาห้าตัวนี้
และ ควาย
และ
ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ผลการคัดเลือกนะครับท่านคณะ
ก็ต้องขอชมก่อนว่าตัวนี้
และยั่งยืน
กรรมการส่งสัญญาณมา
มี
ข้อที่
แล้ว
โครงสร้าง
สี่
ว่า
รูปร่างหน้าตาที่ดี
ระยะเวลาขอ
ควายทั้ง
กว่าเขาเลย
ความร่วมมือบันทึก
สี่ตัว
นะครับแต่วันนี้ถามว่าขาด
ผ่าน
มีผลบังคับใช้
อะไร
เย้
นับตั้งแต่วันที่ลงนาม
ขาดอะไรเจ้าของรู้ไหมวันนี้
สี่
และบันทึก
คือทุก
หมายเลขเลย
ข้อตกลงนี้
อย่างดีหมดนะครับ
นะคะเนาะ
หากมีการเปลี่ยนแปลง
แต่ขาดอะไรเพราะว่าอาจจะมา
การจากตำบล
แก้ไขหรือ
หลายวัน
บางกวงามนะค
ยกเลิกเพิ่มเติม
เมื่อ
จะก
ะ
วานนี้ก็ประกวด
ระทำด้วยความยินยอมทั้ง
อุบลราชธานี
วันนี้ก็
นั้น
เรารออีกสักคืนนะครับพรุ่งนี้
ประกวดไม่รู้ได้กินอะไรหรือเปล่า
ทั้งนี้
วันนี้เลยออกไม่สดชื่น
เราทำการประกวดกัน
โดยทำเป็น
ไม่
ต่อนะครับใน
ข้อตกลงเพิ่มเติม
กระปรี้กระเปร่าไม่มีความแน่น
รุ่นควายรุ่นนะครับ
ภายหลัง
แต่
ตัดสินแชมป์
ทั้งนี้ทุก
โครงสร้างดี
พรุ่งนี้
ฝ่ายจะ
มากนะครับ
นะครับ
ประสานความ
ค่ะ
หน้าตาดี
ร่วมมือ
ช่วงนี้นะคะ
ควายไทยมันต้องหน้าตาแบบนี้
ระหว่างกันและจะสนับสนุนการดำเนิน
ติดตามเลยนะคะรุ่นต่อไป
วันนี้
งาน
ค่ะเป็นการ
ที่ติ
กิจกรรมต่าง
ชิงชัยในรุ่น
เชิญพักผ่อนที่เต็นท์เลย
ติเรื่องเดียวแค่นี้แหละครับ
ตลอด
นะครับ
มันไม่สมบูรณ์
จนติดตามประเมินผลการดำเนินงาน
นะมันไม่สมบูรณ์จริงๆมันมันเหนื่อย
ตามบันทึกความเข้าใจ
นะครับส่วนอื่นก็
ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เรา
ถือว่าดี
เป็นระยะ
สู้นะ
นะครับ
ต่อไป
แข่งกันแข่ง
บันทึกข้อตกลงนี้
วันนี้คณะกรรมการได้ให้ลำดับที่สามครับ
จะทำให้เป็นหน้าฉบับมีข้อความถูกต้องตรงกัน
ครั้งนี้แข่งเหลือเกินเจ้านางประกวดรุ่นใหญ่ก็แข่งนะคะ
ทุกฝ่ายได้ความ
อ่ามาดูสองตัวนี้นะครับ
เข้าใจดังกล่าวแล้ว
แข่งที่ที่
สองตัวนี้สมบูรณ์
จึงได้
ยินดีกับคุณพ่อควายนะครับทั้งสามว่าเตรียมตัวการชิงแชมป์ในรุ่นควายรุ่นในวันพรุ่งนี้นะครับจากผลการประกวด
ทั้งคู่ พร้อมสำหรับวันนี้ วินาทีนี้ตัวนี้สองตัวนี้สมบูรณ์ มือเลี้ยงได้มาสมบูรณ์ นะครับ อ่าถ้าเรามองด้านท้าย
ท่านผู้ชายพร้อมนะครับขอให้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับ
ผมว่า ในเรื่องของการจับของโคนหางเนี่ย
ค่ะ
หมายเลขหมายเลขสองห้าหนึ่งเนี่ย
สาธารณะตำบลทุ่ง
จะดีกว่า
และคลาสที่สามนะครับ
อ่าพูดตรงๆเลย
อำเภอ
คลาสที่สามรุ่นควายรุ่นนะครับ
แต่ถามว่าตัวนี้เสียหายไหมไม่เสียหายแต่มันจับต่ำไปนิดนึงนะครับ
คือ คลาส อายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เดือนเพศเมียชายดำนะครับ
เรื่องของกล้ามเนื้อสะโพก นะ ส่วนบนเนี่ยผมว่าเสมอกันเลยนะครับกล้ามเนื้อสะโพกเต็มเหมือนกันส่วนบนนะครับ แต่พอกล้ามเนื้อขาตรงนี้
ลงทะเบียนมานะคะในคลาสนี้สิบหกหมายเลข
ขาโคนขาลงมาขาเนี่ย ตัวนี้จะเถินตัวนี้จะหายไปหน่อยนะครับกล้ามเนื้อซอกขาหลังจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ควายดำเพศเมียนะคะอายุยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เดือนนะ
แต่ตัวนี้จะจับลึกกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องความสูงตัวนี้ก็ได้เปรียบหน่อย นะครับเรื่องของอัณฑะนี่ สูสีกัน ผมเข้าใจคำว่าสูสีนะใกล้เคียง
สำหรับคลาสนี้ลงทะเบียนมา สิบหกนะครับตอนนี้มารอที่ข้อพักคอเจ็ดตัวนะครับสำหรับ
นะครับ เรื่องของลึงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ในส่วนของความตรงของสันหลังผมว่า
คลาสที่สามในรุ่นควายรุ่นเพศเมียนะครับ
เท่ากันเลยดูดีทั้งคู่นะครับ ความกระชับ
ที่ต้นกล้าครับ
กระชับของกระชับของกล้ามเนื้อ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับก็ดู ดูสองห้าหนึ่งเนี่ยก็จะดูดีกว่านิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับเรื่องของกระชับของกล้ามเนื้อนะครับ
ที่ต้นกล้าครับ ขอขึ้นพิธีกร ประจำการครับ
อ่าส่วนที่ที่มันเหนือกว่าก็คือเรื่องของโคนหางเนาะเรื่องของกล้ามเนื้อขานะครับอันนี้
ค่ะ รออีกสักครู่นะคะในคลาสที่สามนะคะ สาวงามนะคะ
ตัวนี้สองห้าหนึ่งจะเหนือกว่านะครับ
ทั้งเจ็ดหมายเลขกันแล้วรอด้วยนะเดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่งนะคะสาวน้อย
อ พอมาดูด้านหน้า ความสมส่วนของอาด้านข้างก่อนครับความสมส่วนของร่างกายเนี่ย
นะคะ เผื่อบางฟาร์มนะคะอาจจะไม่ได้ยินเสียงของภาษาเรานะคะให้ที่
ตัวนี้ค่อนข้างจะ
สนามพร้อมกัน
ได้สัดได้ส่วนกว่านะครับคือ
เดี๋ยวเรารอให้สมาชิกของเรา
คือ ความลึกกับความหนาเนี่ย
สักครู่นะครับยังมีเวลานะครับยังมีเวลา
กลมกลืนกันได้สัดส่วนกันนะครับไหล่ก็หนานะครับมาดูด้านหน้านะครับ มาดูด้านหน้านะครับตัวนี้ ผมว่าด้านหน้าเนี่ย หน้าอกเนี่ยเท่ากันเลยนะครับการยืนของขาขาหน้านะครับ อาอาจจะอาจจะเหลื่อมนิดๆนะครับตัวนี้อาจจะมียังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ
และอีกหนึ่งหมายเลขสิบหกตัวนะครับ
หน้าตา
เป็น
ถือว่า
คลาสที่สามของรุ่นควายรุ่นเพศเมียควายไทย
ก็ ก็ดูดีครับ หล่อคนละแบบนะครับก็ไม่ไม่ถือว่าเสียหายอะไรเรื่องของหน้าตานะครับ
ในการประกวดระดับประเทศนะครับ
พี่น้องเกษตรกร
แต่ความจริงของไหล่ความ
นะคะยังไม่ได้รับประทานอาหารนะคะวันนี้เรามีศูนย์นะคะ
ความหนาของไหล่ก็ใกล้เคียงกัน นะครับส่วนที่เหลื่อมกันก็อย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับเรื่องของกล้ามเนื้อโคนขา
ชุมชนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรนะคะของพี่น้องเกษตรกรนะคะสามารถที่จะอุดหนุนได้นะคะ
เรื่องของ ความสมส่วนของร่างกายเนาะ วันนี้คณะกรรมการเลย
ช็อปได้นะคะชิมได้นะคะ
ตัดสิน
ก็จะได้ในส่วนของการ
ลำดับที่หนึ่งได้แก่หมายเลข
จัดท่องเที่ยวนะครับพื้นที่ใกล้เคียงในพื้นที่เขตนะครับ
สองห้าหนึ่งครับ
อาบน้ำด้วยนะครับอาบน้ำ
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
สองเจ็ดสองได้ลำดับที่สองครับ
ชาวบ้านในพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ลำดับที่สามสองหกเก้าลำดับที่สี่สองเจ็ดหกและลำดับที่ห้าสองหกสี่ครับผม
ประชากรและบริการชุมชน
ขอบ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์สุพรรณชัยนะครับที่ได้ช่วยชี้แนะนะครับควายที่ได้รับรางวัลขอแสดงความยินดีนะครับควายที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับได้แก่ควายหมายเลขสองห้าหนึ่งเจ้าพายุเป็นทายาทของพ่อตะวันฉายกับแม่พิมพา
ค่ะ
เพิ่มเติมเพิ่ม
จากทางอนุชาฟาร์มจังหวัดปราจีนบุรีคุณอนุชากวนวัยวุฒิบุตรส่งเข้าประกวดนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
สูงสุดกันเลย
ก็แสดงความยินดีกับทุกฟาร์มนะคะก็อยาก
ค่ะ